งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน มีผลเกี่ยวเนื่องโดยตรงถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคน ดังนั้น ข้าราชการผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จึงต้องทำความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ และความรับผิดชอบของตนให้ถ่องแท้ แล้วร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ด้วยความอุตสาหะ เสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2560 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 12 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ภายใต้กระบวนทัศน์การพัฒนาที่ยั่งยืน องค์การสหประชาชาติได้กำหนดวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน คริสต์ศักราช 2030 เป้าหมายหนึ่งคือ โลกที่ปราศจากความหิวโหย หรือ Zero Hunger หมายความว่าปลอดภาวะความไม่มั่นคงทางอาหาร ภาวะทุพโภชนาการทุกรูปแบบทุกคนเข้าถึงอาหารปลอดภัย มีคุณค่าโภชนาการอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี และแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้ามากขึ้น เชื่อมต่อกันมากขึ้นเพียงใด ยังเห็นได้ว่าบางประเทศยังไม่ไปสู่ทิศทางความยั่งยืนนั้น ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากความขัดแย้งไร้เสถียรภาพ ทำให้คนอพยพออกจากพื้นที่ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่มีผลกระทบต่อการเพาะปลูกกระทบการกระจายอาหาร และภาวะโภชนาการของผู้คนจำนวนมาก ปัจจุบันประชากรโลกกว่า 820 ล้านคน หรือร้อยละ 10.6 อยู่ในภาวะหิวโหย ขาดสารอาหาร และยังไม่มีทีท่าว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เมื่อพูดถึงความมั่นคงทางอาหาร หรือ Food Security เป็นคำที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ทางอาหารตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1970 โดยองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO กำหนดความหมายว่า สภาวะที่คนทุกคนและทุกขณะเวลามีความสามารถทั้งทางกายภาพและทางเศรษฐกิจที่สามารถเข้าถึงอาหารที่เพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจด้านอาหาร เพื่อให้เกิดชีวิตที่มีพลังและมีสุขภาพ ซึ่งแบ่งความหมายด้านความมั่นคงทางอาหารออกเป็น 4 ด้าน ได้แก่ การมีอาหารเพียงพอ Food Availability การมีอาหารในปริมาณที่เพียงพอและมีคุณภาพ การเข้าถึงอาหาร Food Access การเข้าถึงทรัพยากรที่เหมาะสม รวมไปถึงสิทธิเพื่อการหาอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสม การใช้ประโยชน์จากอาหาร Food Utilization การใช้ประโยชน์จากอาหารในการบริโภค โดยมีปริมาณอาหารที่เพียงพอ มีน้ำสะอาดในการบริโภค อุปโภค มีสุขอนามัย และการดูแลสุขภาพที่ดี และการมีเสถียรภาพด้านอาหาร Food Stability ประชาชนหรือครัวเรือน หรือบุคคลต้องเข้าถึงอาหารอย่างเพียงพอตลอดเวลา ไม่มีความเสี่ยงในการเข้าถึงอาหาร เมื่อเกิดความขาดแคลนขึ้นมาอย่างกระทันหัน กรณีของการมีอาหารพอเพียง การเข้าถึงอาหารนั้น ท่านผู้ฟังลองนึกถึงภาพเด็กในบางประเทศที่มีร่างกายผอมโซ และเสียชีวิตด้วยความหิวโหย หรือขาดสารอาหารที่ยังปรากฏอยู่ นั่นเป็นส่วนเดียวของสารพันปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก และใช่ว่าประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ประเทศเกษตรกรรมที่เพาะปลูกอาหารได้หลากหลาย เช่น ประเทศไทยของเราจะประสบปัญหาความมั่นคงทางอาหารไม่ได้ เนื่องจากมีความท้าทายหลายประการที่อาจทำให้ความมั่นคงทางอาหารกลายเป็นความไม่มั่นคงก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเติบโตของประชากร การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ความกังวลเรื่องสุขภาพของประชาชน หรือความปลอดภัยในเรื่องของอาหาร ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับความมั่นคงของมนุษย์ โดยกำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และในแผนแม่บทการรักษาความสงบภายในประเทศ โดยกำหนดกรอบดำเนินการที่ครอบคลุมทั้งมิติคุณภาพชีวิต มิติภัยคุกคาม และเพิ่มเติม มิติการมีโอกาสที่เท่าเทียม มิติสุขภาพ และมิติอาหาร ดังนั้น ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กอรมน ในฐานะผู้รับผิดชอบแผนงานการเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้จัดทำโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในด้านอยู่ดีกินดีและมีสุข ตลอดจนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ที่มีความต้องการด้านร่างกายและด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องการ เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอด ได้แก่ อาหาร น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค อันจะส่งผลในการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ ที่ได้กำหนดไว้ชัดเจนว่า ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง ท่านผู้ฟังคะ กอรมน.จัดทำโครงการนี้ขึ้น มีความมุ่งหมายเพื่อให้ชุมชนเป็นศูนย์การเรียนรู้ สามารถเผยแพร่เทคนิคและวิธีการปฏิบัติ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของระบบเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่ประชาชน และนักเรียนในพื้นที่ได้มีโอกาสเข้าถึงประโยชน์ที่ได้รับ มีส่วนร่วมในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นต้นแบบชุมชนที่ดำรงชีวิตที่ยังประโยชน์ให้ตนเองและผู้คนรอบข้าง เป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรทฤษฎีใหม่ รายการสยามานุสติ มีตัวอย่างการขับเคลื่อนกิจกรรมที่ประสบผลสำเร็จมาเล่าสู่กันฟังค่ะ นั่นคือ โครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านตะโกรี ตำบลสำโรง อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีกอรมน.จังหวัดบุรีรัมย์ให้การสนับสนุน มุ่งหวังที่จะสร้างโอกาสในการเรียนรู้ด้านเกษตร เพื่ออาหารกลางวันที่ประหยัดปลอดภัยให้กับนักเรียนและชุมชน รวมทั้งสนับสนุนการขับเคลื่อนกิจกรรมทางการสร้างทักษะชีวิตด้านการเกษตรของโรงเรียนที่มีอยู่เดิม โครงการนี้ได้รับการตอบรับด้วยดีจากทั้งผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและผู้ปกครองนักเรียน สำหรับกิจกรรมในโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านตะโกรี ประกอบด้วยกิจกรรมการปลูกผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรม 2,000 ก้อน กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ 100 ตัว กิจกรรมเลี้ยงปลาในบ่อดิน สนับสนุนพันธุ์ปลาจำนวน 4,440 ตัว และกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าและออมทรัพย์ในโรงเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้ขยายผลต่อยอดกิจกรรมที่ดำเนินการเพิ่มเติม ได้แก่กิจกรรมปลูกกล้วย ปลูกไผ่กิมซุง ปลูกไม้ผล ฝรั่งกิมจู มะกรูด มะนาว และผักเครื่องเทศ กิจกรรมปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง กิจกรรมทำนา6ไร่ กิจกรรมเลี้ยงวัว และกิจกรรมโคกหนองนา ศึกษาเรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน โรงเรียนบ้านตะโกรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียน 123 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะโกรี สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบล อยู่ในโรงเรียนจำนวน 1 ศูนย์ พื้นที่ของโรงเรียน 42 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ที่ผ่านมาโรงเรียนมีความโดดเด่นในโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการสร้างทักษะชีวิตด้านการเกษตรมาโดยตลอด เช่น โครงการศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท เป็นแบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยกอรมนจังหวัดบุรีรัมย์ได้สนับสนุนการดำเนินงานด้านเสริมสร้างทักษะชีวิตด้านการเกษตรในโรงเรียน ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และทางโรงเรียนได้กำหนดเป็นนโยบาย จัดทำเป็นหลักสูตรชัดเจน ไปพร้อมกับพัฒนาบุคลากร ผู้ปกครอง ไปจนถึงระดับชุมชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ท่านผู้ฟังคะ โครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กอรมน มุ่งหวังพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย สร้างรายได้ สร้างความสุข สังคมมีความมั่นคง เสมอภาค เป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ และเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกภาคส่วน ซึ่งทั้งหมดนี้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติ ฉบับที่ 12 ที่ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนประชาชน ให้มีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาความมั่นคง การปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความมั่นคงภายใน รวมทั้งป้องกันปัญหาภัยคุกคาม ที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาชาติ กอรมนขอเป็นนกลไกที่พร้อมจะร่วมมือในการทำงานกับทุกภาคส่วน โดยยึดแนวทาง บูรณาการ ขับเคลื่อน ประสานงาน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 9 พฤศจิกายน เป็นวันที่ 313 ของปี หรือวันที่ 314 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 52 วันในปีนั้น วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2417 เปิดใช้งานประภาคารสันดรเป็นวันแรก ประภาคารแห่งนี้เป็นประภาคารสมัยใหม่แห่งแรกของไทย ที่สร้างขึ้นตามมาตรฐานสากล ตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2461 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานธงชัยเฉลิมพล แก่กองพันทหารบกและกองทหารบกรถยนต์ เพื่อจัดส่งไปให้หน่วยทหารไทยที่ไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2496 ประเทศกัมพูชาได้รับเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส โดยมีการปกครองระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ และสมเด็จเจ้านโรดมสีหนุเป็นปฐมกษัตริย์ วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 รัฐบาลคอมมิวนิสต์ของเยอรมนีตะวันออก เริ่มเปิดกำแพงเบอร์ลิน อนุญาตให้ชาวเยอรมันตะวันออก เดินทางสู่เยอรมนีตะวันตกได้ พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย